ขายยังไงครับเนี่ย
มีตัวละยี่ห้ามันมีหลายไซส์ตัวละยี่ห้าอันนี้ยี่ห้า
ครับ อันนี้ยี่ห้าอ๋อนี่ขายอ่าเป็นเป็น
ค่ะ ถ้าจะมีใหญ่ก็จะสามห้าสามตัวร้อย
กินนี่กลับบ้านได้
ก็คือแล้วแต่ขนาดอืมนี่ครับผู้ชม
ใช่ค่ะ เอาอันนี้
นี่
กลับบ้านนะครับ
คนละครึ่งอยู่ไหนอ่ะมีคนละครึ่งด้วย
น้ำจิ้มแยกนะครับ
แยกค่ะ สแกนคนละครึ่งนะคะ
ได้ครับจากคนละครึ่งให้หน่อยแล้ว ทานนี้กลับบ้านได้ครับ ตัวเล็กตัวละยี่ห้าตัวใหญ่สามห้าเริ่มไปก่อนเนาะจิ้มแยกเนอะหรือราด
อะไรคะ เอาอันนี้สี่ตัว ใช้อะไรเอ่ย
ของน้องใช้อะไรถามน้องฝั่งนู้นด้วยน้องน้องคนเนี้ยคนละครึ่งเหมือนกันของน้องไปได้จากสักครู่นะครับเอากลับบ้านเหมือนกันนะหั่นไหม